นี่ขนมหนึ่งห่อ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ยางลบครับ
มันคือ
ไม่ใช่อย่างลบมันเป็นสติ๊กเกอร์
แถมฟรีโปเกบอลพร้อมสติกเกอร์ให้สะสม สามสิบ แบบ
คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่
ตอนนี้ขุนพลก็กำลังดูนะคะ ว่าขนมเอลเดงย่าเนี่ยมันมีลายโปเกมอนลายอะไรบ้างนะ ซึ่งมันจะมีโชว์อยู่ที่ด้านข้างของซองอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มีสองข้างม
ส่วนใหีญ่เป็นอันนี้ปิกาจูเยอะเลย
สามสิบแบบ
จะมีตัวที่เราชอบบ้างหรือเปล่าเนาะ
มีเก็กโคกะด้วย
ฮะ
เก็กโค
ไหนหาก่อนนะ ตัวไหนคือเก็ก
ไหน
นี่เก็กโคกะ
โคกะ
ไหนยังลบ
หมายเลขสิบแปดเก็กโคกะอยากได้
อันนั้นมัน
อ่าไม่ใช่เหรอ
มันเก๊กโคงะหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่อีกฝั่งหนึ่ง
อ่านฝั่งนี้เหรออ๋อ
นี่นี่นี่
นี่นี่ตัวนี้ขอโทษทีค่ะ ตัวนี้ตัวข้างล่างหมายเลขสิบเอ็ดนะลูก
อันนั้นมันร่างสองนี่ร่าง
ลองดูไหม อืม นี่ก็หน้าตาก็แต่ละซองก็จะไม่เหมือนกันนะ ที่เห็นเซเว่นนี้มีสามแบบ หลับตาตาโตแล้วก็หลับตาข้างหนึ่ง เดี๋ยวเรามารอเรามาลองเปิดดูเลยละกันเนาะ ซองใหญ่เลยนะ ซองยาว อืม มีจำหน่ายแค่ที่เซเว่นอีเลฟเว่น ว้าว
แม่แม่เรา
ครับ
ได้ ไม่ใช
นี่ขน่มหนึ่งห่อ
มันไม่ใช่ยางลบครับ
มันคือ
ไม่ใช่อย่างลบมันเป็นสติ๊กเกอร์
แถมฟรีโปเกบอลพร้อมสติกเกอร์ให้สะสม สามสิบ แบบ เขาบอกว่าอย่างนี้เรามาดูวันนี้ได้ตัวอะไรก่อน
นี่ไงตัวอะไรนะตัวอะไรขาวๆนะ
อู้
ตัวหนู
อือฮึอ่ะ
โอ้
อ่าน ก็คือเราอ่าน้ชื่อตั้งหลายทีแต่ว่าหัวสมองแม่น่ะ
เย
มันไม่จำอะไรเลย
ใช่
แม่จำได้แต่โปเกมอน นิมเฟียอะไรอย่างเงี้ย อีวี อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือพยายามไปศึกษาแล้วนะ
บ่
แต่ว่ามันไม่จำจริงๆ ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
นี่คือ
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวการ์ตูนผู้หญิงจะจำดี
เย่ เย
นี่
้
มีแกน
วู้
นี่มีวิธีประกอบด้วยนะ
โอ้โห
instruction
มีวิธีประกอบนะคะ นี่
Instruction
ใช่ อ่ะ เอาใส่ลงไป นี่เป็นสติกเกอร์ที่ได้มา
อืม ทบ
ยังไง
เอียงลงมาหน่อย
เจ็ดเจ็ด
เอียงลงมาอย่าง
อ่า
เจ็ด
นี้
โอเค
เจ็ด
อืม สติกเกอร์ อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังโปเกบอลลูกใหญ่นะ ตอนแรกแม่นึกว่าจะลูกเล็กนิดเดียว อันนี้ลูกใหญ่เท่ากับ โปเกบอลที่เราไปกดกาชาปองเลยอะ
ถูกแล้วลูกใส่ใส่แบบนั้นแหละ ไม่ช่วยเนี่ย
เป็นโปเกบอล normal ball สีแดง ถูกแล้ว อ่ะ อันนี้ใส่สติกเกอร์
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อก
ไหนดูซิไหนดูซิ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันต่อเลยนะครับ อ๋อ แอบแกะไปแล้วหนึ่งอัน
อันนี้โชว์หน่อย
โอ้โห แกะสองอันเลย ดูลูกใหญ่มากเลย อันนี้มีแบบลายเส้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ลูกใหญ่เลยโปเกบอล
อันนี้ได้
เฮ้ย ได้ตัวนี้ นี่ อีกอันนึงอ่ะลูก
ปิกาจู
ว้าวไม่ซ้ำ
ไอ้ก็ตัวเด่นอยู่นะ
ไม่ซ้ำก็โอเคแล้วครับ
เด่นอยู่นะ
ใช่ เป็นตัวเด่นเลย ทีนี้เรามาแกะพร้อมกันเลยเนาะ
เริ่มจาก
อ่ะพี่ขุน โอเคเลยครับ
ทุตำทุกาตำ
อืม
เย้
มาแม่ใส่เป็นแล้วเดี๋ยวแม่จะช่วยใส่ให้
เข้ากัน
ใส่สีแดงก่อนใช่ไหมครับ
อย่างนี้
พลได้ตัวอะไรบ้างลูกเดี๋ยวโชว์สติกเกอร์อีกทีหนึ่งสิลูก สวยไหม อืม ได้สามแบบเนาะอ่ะอันนี้อีกลูกหนึ่ง มันต้องใช้ เวลาในการประกอบด้วยนะเนี่ย
ตา
โย่ อืม แบบนี้เลยลูกก็ขนาดใหญ่พอสมควรเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราถอดออกแล้วมันจะประกอบค่อยเข้ายากอ่ะอีกลูกหนึ่งประกอบแบบไหนลูก
เข้าอย่างนี้เลย อืม
<laughs> แบบพลเมื่อกี้อ่ะ
อื ม
เป็นแบบเปิดออกมาแล้วเนาะแล้วก็วันนี้ได้สติกเกอร์สามแบบนี้นะครับ
เย้ อืม
วันนี้โชคดีไม่ได้ซ้ำเลยอ่ะแถมได้ปิกาจูด้วยด้านในเป็นแบบนี้
อืม อื ม
มันจะมีล็อกแบบนี้ให้เราแบบประกอบใส่เข้าไปอ่ะ ให้มันลงล็อกกัน มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย